บ้านโน้นก็ยังไม่มีไฟ หน้าต่างก็ยังเหมือนเดิม หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ความวังเวงก็ยังมีเหมือนเดิม แล้วเมื่อไรจะรู้ อยากรู้ ต้องมีความอดทน จนกว่าจะพิสูจน์ได้ <laughs> ปิดตายไม่มีไฟมองอะไรไม่เห็น ไม่กล้าเข้าใกล้ ร้อน วันนี้คฤหาสน์หลังนี้ ภายในก็ไม่เปิดไฟ ไม่กล้าสบตากับหน้าต่างเลยค่ะ กลัวจะมีใครเดินวิบวับวิบแวบอยู่ด้านใน เราเข้าไปภายในตึกกันนะคะ แต่จะไม่อยู่ในตึก จะออกไปทะลุทะเลสาบ ดูเอาเถิดค่ะ การประหยัดไฟของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่เปิดใช้พร่ำเพรื่อ